เผ่าผีเออเผ่าผีตองเหลืองกำลัง แอบกินปลาเผาอยู่ สารคดี โอ้เดี๋ยวนี้ผีตองเหลืองพัฒนาแล้วนะเนี่ยมีใส่เสื้อผ้าแล้วเนี่ย
ใครว่าผีตองเหลือง
โอ้ เดี๋ยวนี้จกปลาอยู่เลยผีตองเหลือง
มาหน้าแหละ
โอ้ผีตองเหลืองมันกลัวกล้องนั่นนะ
แย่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  ผีตองเหลืองจะปุ่นเจ้านะ
ผีตองเหลืองกลัวกล้อง
นี่แย่
เออ โอ้ผีตองเหลืองจะงับ ผีตองเหลืองดุเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิโอ้โหปลาไม่เหลือซากเลยครับ ผีตองเหลืองกำลังกินปลาอยู่ นี่เพิ่งอบอบนี่นี่เพิ่งจะอพยพมาใหม่ตองยังไม่ทันเหลืองเนี่ยเดี๋ยวตองเหลืองก็จะย้ายที่แล้ว เผา วันนี้ต้องแอบเข้าไปทายเนี่ย แต่ระวังมากเลยแอบไปทายเนี่ยผีตองเหลืองดุเหมือนกันนะเนี่ย
เอาละของ